สวัสดีครับ ลุงต่อพากิน Food Travel วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ วันนี้มานำเสนอพระนาคปกกุพระงั่ว บางบางท่านเรียกว่าปรกพะงั่ว เป็นพระนาคปกกรุพะงั่ว ความจริงก็ พระ นาคปกพะงั่วนี้พบที่ กรุวัดมหาธาตุจังหวัดอยุธยานะครับ มีการปฏิสังขรณ์บูรณะ วัด วัดมหาธาตุในสมัยบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือคุณหลวงพระงั่ว ราวปีพุทธศักราชหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ก็ เลยเรียกกันว่ากุพะงั่วนะฮะ วัด มหาธาตุจังหวัดอยุธยาความจริงก็เป็นที่รู้กันนะว่าเป็นวัดเก่าแก่มี ศิลปะพบพระมากมายในกุของวัดมหาธาตุ พระนาคปก กุพะงั่วเนี่ยก็ มี เป็นพิมพ์หนึ่งอีกพิมพ์หนึ่งที่ คน รู้จักน้อยนะฮะก็ไม่ค่อยเห็น นานๆจะพบเจอนะฮะ ก็ลักษณะเขาคือเป็นนาคปกแล้วก็เป็นเนื้อชินนะฮะ ให้ดูความเก่าของเนื้อนะฮะ ลักษณะ ก็องค์นี้ก็ดูสมบูรณ์ดีนะฮะก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็เนื้อ ก็ผมเห็นแล้วก็ชอบก็เลยมานำเสนอบางคนอาจจะไม่รู้จักว่า เพราะว่าเป็นพระกรุนะฮะก็อาจจะไม่รู้จักว่านี่คือพระพิมพ์อะไร เป้าหมายก็คือมานำเสนอว่า พระ กุ องค์นี้ก็คือ พระนาคปกพะงั่ว กุวัดมหาธาตุมานำเสนอให้ ท่านได้ชมกันนะครับก็ ใครที่เจอก็ถ้าเกิดสงสัยว่าเออพระนี่คือพระอะไรนะฮะ ศิลปะเป็นศิลปะคล้ายๆกุมาจากลพบุรีเก่านะฮะ ใน ในศิลปะนี้ก็จะมีพระซุ้มคอ ระฆัง ซุ้มเรือนแก้ว พระนาคปก พระอุทอง คางเขานะฮะ ก็จะมีบางองค์ก็จะมีค่าประหลอดนะค่าประหลอดก็จะดู นี่นี่นี่ ค่าประหลอด นี่ก็คือเป็นไข มาแต่โบราณนะ พระองค์นี้ เท่าที่ดูแล้วก็คือการ มีการล้างนะฮะ ล้างแล้วเก็บสะสมกันมานานก็เลย รู้สึกจะสมบูรณ์มากแหละ ก็ รู้สึกชอบก็เลยมานำเสนอทำคลิปลงใน YouTube เผื่อท่านใดที่ศึกษาพระกุพระอะไร เผื่อเป็นข้อมูลกันแบ่งกันดูนะฮะแบ่งกันชม ให้ดูพระกุ ก็ พุทธคุณของพระกุวัดพระงั่วนะพระนาคปกกุวัดพระงั่วนะก็ เขาบอกว่าพุทธคุณ ดีทางด้านคงกระพันชาตรีนะเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มหาอำนาจ ก็ เป็นพระนาคปกที่มีลักษณะพุทธศิลป์สวยงามนะ ออกไปทาง ทาง พระนาคปกขุนพล ลพบุรีนะฮะก็ให้ดูเอวชดช้อย ลักษณะก็นั่งสมาธิปก ก็มานำเสนอให้ชม เป็นข้อมูลการศึกษา ไม่ได้เน้นซื้อขายนะครับก็เน้นมาชมพระแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ในช่อง YouTube ของผม แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ